ยายกำลังกอดสองตัวหมาเล็กแต่สามารถเลี้ยงได้แค่ตัวเดียว ตัวหนึ่งกระโดดมากอดเด็กชายอย่างหนีไม่พ้น แต่เด็กชายกลับไม่สนใจ ดูเหมือนไม่ชอบมันมาก แต่ยายกลับดูดีใจมากเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ และรีบเรียกลูกชายและลูกสะใภ้มาทันที เพราะเด็กชายเป็นโรคออทิสติกตั้งแต่เด็ก ที่เด็กชายไม่เกลียดหมาเล็กเขาก็รู้สึกดีใจแล้ว คู่สามีภรรยาก็แสดงรอยยิ้มที่หายไปนาน และตัดสินใจเลี้ยงตัวหมาเล็กนี้ทันที ในทันทียายให้เด็กชายตั้งชื่อให้ตัวหมาเล็ก เขามองไปที่โทมัสที่ชอบที่สุดในโทรทัศน์ เขาพูดออกมาโดยไม่คิด โทมัส คุณแม่เป็นคนที่ยิ้มมากที่สุดเมื่อโทมัสมาถึง เธอวางความหวังสุดท้ายไว้กับเด็กน้อยนี้ โดยไม่รู้ตัวเธอก็ไหลน้ำตา เพราะโรคออทิสติกของลูกชายหลายปีนี้เธอเหนื่อยใจไปแล้ว มาดูส่วนนี้ คุณจะเข้าใจได้ว่าแม่ที่ทำงานบ้านเต็มเวลานี้มีความเดือดดาลวันนั้นเธอเพิ่งเข้าไปในห้องเสื้อผ้า ลูกชายก็ล็อกประตูจากด้านใน เมื่อเธอตื่นตัวขึ้นมาเสียงดังเรียกร้องลูกชาย แต่เด็กชายไปไกลไปแล้ว เธอคิดถึงประตูข้างนอกที่เปิดอยู่ แม่ตื่นเต้นมาก เธอชนประตูอย่างแรง และพยายามใช้เครื่องมือเพื่อเปิด แต่ไม่ได้ผล ไข่ ไม่นานหลังจากนั้น มีเสียงแก้วแตกดังข้างนอก ไข่ ในขณะนี้เด็กชายในห้องนั่งเหมือนตัดสินใจออกจากโลก ไม่ว่าแม่จะร้องเสียงใหญ่แค่ไหนเขาก็ไม่ตอบสนอง เขากลับมาดื่มน้ำผลไม้อย่างสงบชมโทมัสที่ชอบ จนกระทั่งได้ยินเสียงทีวี แม่ก็คลายความกดดัน อย่างน้อยลูกชายไม่ได้วิ่งออกไป เคยคิดว่าเมื่อสามีเลิกงานเรื่องก็จบลง แต่ในที่สุด ประตูใหญ่ถูกลมพัดมาทำให้ปิดตัวขึ้นอย่างกระทันหัน แม่ก็กลับเริ่มตื่นเต้นอีกครั้ง แต่ในขณะนี้ไม่ได้ยินเสียงทีวีในห้องนั่นแล้ว แต่เสียงคราฟรถยนต์กลับดังขึ้นไม่เหมาะสม คิดถึงสิ่งที่แย่ที่สุด เธอพังทลายในทันที ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครช่วยฉันได้ไหม ใคร ใคร เมื่อไม่ได้ยินเสียงจากภายนอกอีกต่อไป แม่ตกอยู่ในความสิ้นหวังแล้ว และในขณะนี้ ประตูห้องถูกเปิดแล้ว เห็นลูกชายยืนอยู่หน้าเธออย่างสมบูรณ์ แม่กอดลูกเข้าไว้ในอ้อมกอดแดง เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมากกว่าครั้งเดียวในวันนี้ ดังนั้นการให้ลูกเจริญเติบโตอย่างปลอดภัยเป็นความปรารถนาที่สุดของเธอ วิกลจริยาของเด็กชายตั้งแต่เกิดทำให้เขาไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับใคร แม้แม่พ่อแท้จริงก็ไม่ได้ และเมื่อสิ่งใดไม่ตรงกับที่เขาต้องการ เขาจะเริ่มทำร้ายตัวเองโดยไม่สนใจสถานการณ์ และอาจจะมีพฤติกรรมทารุณตนเอง อย่าแบบนี้ ใครอย่าแบบนี้ ทราบกันทั่วไป การเจ็บป่วยของเด็กทำให้พ่อแม่เดือดร้อน พวกเขาใช้วิธีทุกชนิดแล้วก็ไม่ได้ผล จนกระทั่งย่าแนะนำให้พวกเขารับเลี้ยงหมาตัวหนึ่ง จึงเกิดเหตุการณ์เรื่องนั้น เด็กชายก็ครั้งแรกที่เกิดความสนใจในสิ่งรอบข้าง แต่มาถึงตอนกลางคืนเขาก็เริ่มป่วยอีกครั้ง ถึงเวลาที่เขาควรจะไปนอนแล้ว แต่เขากลับมาลงมาชั้นล่างพร้อมผ้าห่ม ภายใต้สายตาสงสัยของครอบครัวเขาวางผ้าห่มลงในรังหมา แล้วก็จับโทมัสเข้าไปอย่างอ่อนโยน ถึงเวลานอนแล้วนะโทมัส และก็เพียงแค่ประโยคง่ายๆนี้ แต่ก็ทำให้ครอบครัวทั้งหลายตกใจไม่น้อย เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เด็กชายพูดออกมาเอง ในเช้าวันถัดไป เด็กชายก็เล่นกับโทมัสในห้องนั่งเล่น พ่อที่ถูกปลุกขึ้นได้ยินเสียงหลังจากนั้น เร่งรีบบอกข่าวดีนี้ให้ภรรยา นี่คือครั้งแรกที่ลูกชายเล่นอย่างสนุกสนานตั้งแต่เกิดขึ้น ขณะนี้เสียงรบกวนก็กลายเป็นเสียงดนตรี จนกลายเป็นเสียงที่งดงาม ตั้งแต่โทมัสมาเด็กชายก็เหมือนเปลี่ยนไป และยังรับผิดชอบในการให้อาหาร แม่ก็ยินดีที่จะแนะนำลูกด้วยความอดทน น้ำใช่ใส่น้ำบ้างทำดีมากยอดเยี่ยมในที่นี้พ่อเข้ามาในบ้านแต่ไม่คาดคิดว่าเห็นโทมัสกลัวที่ทำอะไรก็ตามที่อยู่โทมัสก็ถ่ายปัสสาวแม่ก็ใช้โอกาสนี้ในการสอนลูกเมื่อไปห้องน้ำต้องไปที่นอกด้วยวิธีนี้บ้านก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นและสกปรกเด็กชายมองอย่างไม่เข้าใจเพื่อให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นแม่ก็พาเขาไปที่นอกอีกครั้งให้เขาดูว่าสุนัขไปห้องน้ำที่นอกหรือไม่หลังจากเสร็จสิ้นก็ให้ขนมช็อกโกแลตเป็นรางวัลเด็กชายคิดอย่างใดๆดูเหมือนเข้าใจอะไรทุกสัตว์ควรได้รับการดูแลอย่างใจจริงรอวันถัดไปเข้าโรงเรียนเขาเล่นคนเดียวในมุมเหมือนเดิมครูเชิญเขาไปที่นั่นเล่นกับเพื่อนร่วมชั้นอย่าครูเคยเห็นการปฏิเสธของเขาแล้วแต่เด็กชายกล่าวว่าต้องการไปห้องน้ำครูมองหาเขาอย่างไม่เชื่อใครคุณพูดอะไรกันเมื่อกี้ฉันไม่อยากให้บ้านสกปรกและมีกลิ่นเหม็นเพราะการเปลี่ยนกางเกงให้กับเด็กๆที่เป็นออทิสติกมันกลายเป็นหนึ่งในงานของพวกเขาแต่เธอไม่เคยคิดว่าเด็กที่มีออทิสติกรุนแรงที่สุดในชั้นกลับไปขอไปห้องน้ำด้วยตัวเอง ครูมองไปที่มือที่ถูกยื่นออกมาและทันทีตอบรับยังคงชมเขาว่าเป็นเด็กที่เชื่อฟังที่สุดวันนั้นหลังเลิกเรียนเด็กชายเอาภาพวาดครั้งแรกของตัวเองกลับบ้านแม้จะธรรมดาแต่แม่และย่ากลับดูอย่างตื่นเต้นตั้งแต่นั้นเด็กชายก็มีความสนใจในการวาดรูปเขายังวาดโทมัสเข้าไปด้วยโทมัสไม่เพียงแค่รักษาเด็กชายแต่ยังซ่อมแซมความสัมพันธ์ระหว่างสองคนเพราะเรื่องเกี่ยวกับการมีลูกคนที่สองหรือไม่ทั้งสองคนเคยทะเลาะกันไปหลายครั้งเมื่อสุนัขมาถึงครอบครัวก็เริ่มกลายเป็นความสุขพวกเขาก็ตัดสินใจให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติกับการเป็นเพื่อนกับสุนัขเด็กชายก็เริ่มเปลี่ยนไปแต่ก็จำกัดอยู่ที่การเป็นกับสุนัขเท่านั้นทุกครั้งที่ผู้ใหญ่พูดถึงคำที่เขาไม่ชอบเขาก็จะระเบิดอีกครั้งฉันภูมิใจในคุณจริงๆอย่าพูดว่าภูมิใจไม่ใช่แค่มันเป็นสิ่งดีการฉันภูมิใจในคุณเป็นสิ่งดีแม่พูดแบบนี้ไม่ผิดใช่ไหมอย่าพูดใช่ไหม เมื่อมองลูกชายกลับกลายเป็นเหมือนเดิมแม่ไม่รู้จะทำอย่างไรดีรู้สึกอ่อนแอในใจเริ่มบ้าไม่ว่าคู่สมรสจะปลอบโยนอย่างไรก็ไม่ได้ผลมองไปที่โทมัสที่ข้างๆพ่อก็คิดอย่างรวดเร็วถึงวิธีเขาฉลาดเรียนรู้การพูดของสุนัขในทันทีฉันไม่ชอบเห็นคุณร้องไห้เพราะมันทำให้ฉันกังวลร้องไห้ได้ไหมไม่คิดว่าเด็กชายก็เงียบลงทันทีโอเคโทมัสขอโทษนะแล้วตอนนี้เราจะไปเดินเล่นได้ไหมโอเคไปเลยที่โทมัสการกระทำที่ดูเหมือนไร้สาระนั้นกลับมีประสิทธิภาพต่อลูกชายคู่สมรสทั้งสองนั้นน่าพิศวงมากชั่วขณะหนึ่งไม่รู้จะเศร้าหรือดีใจโดยที่ไม่รู้ตัวโทมัสได้เป็นสะพานในการสื่อสารระหว่างพวกเขากับลูกชายแล้วแม่รู้สึกท้อแท้แต่เมื่อเทียบกับความเย็นชาที่ลูกชายแสดงมาก่อนเธอก็ต้องเลือกที่จะพอใจกับสิ่งที่มีแต่คืนนี้เมื่อลูกชายมาเรียกร้องให้โทมัสนอนด้วยคำพูดที่เขียนเบาๆกลับทำให้คู่สามีภรรยานั้นแดงตาโทมัสมานอนเธออย่าเล่นกับพ่อ
With Dad.
พ่อคิดว่าเขาได้ยินผิดแล้วเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ลูกชายเรียกพ่อคุณได้ยินเขาเรียกคุณว่าอะไรไหมเห็นลูกชายกำลังจะไปแล้วเขาลองตอบกลับฝันดีลูกฝันดีพ่อมาเถอะโทมัสไปนอนแม่เห็นแล้วอิจฉามากจึงไม่อยากแสดงความอ่อนแอฝันดีใครฝันดีแม่ ตั้งแต่เกิดมาลูกชายไม่เรียกพ่อแม่ช่วงเวลานี้ความรักที่พวกเขาให้กันได้รับการตอบแทนสิ่งที่ควรเฉลิมฉลองมากกว่าภรรยาก็ตั้งครรภ์ลูกที่สองในขณะนี้ถ้าสามารถทำให้เกิดลูกชายมีพี่น้องคนใหม่เป็นเพื่อนสองคนสามารถปล่อยใจได้พวกเขาก็รีบส่งข่าวดีนี้บอกกับปู่ย่าของเด็กชายคู่สามีภรรยาแก่ด้วยใจจริงดีใจให้กับพวกเขาทำดีมาก เพื่อช่วยเหลือเด็กโรคออทิสติกมากขึ้น พ่อแม่ยังเห็นด้วยให้เด็กชายพาโทมัสไปโรงเรียน เคยคิดว่าเด็กโรคออทิสติกบางคนจะกลัว ไม่เคยคิดว่าหลังจากเจอสุนัข เด็กๆทุกคนก็เปิดใจอย่างรวดเร็ว แข่งกันเร่งรีบมาสื่อสารกับโทมัส และเด็กชายที่เคยอยู่ในมุมเสมอ ก็ผสมผสานเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นอย่างไม่คาดคิด ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ดี แต่ความสุขที่หายากนี้ก็มาเร็วไปเร็วมา มาเร็วไปเร็วมากลับไปอย่างกระทันหัน วันนั้นแม่โทรศัพท์รับสายเรียกเข้ามาอย่างกระทันหัน บอกว่าย่าของเด็กชายกำลังถูกช่วยชีวิตในโรงพยาบาล แม่รีบดึงลูกชาย เตรียมพร้อมเพื่อไปเจอย่าอีกครั้งก่อนจบชีวิต แต่เด็กชายกลับเริ่มป่วยและเริ่มบ้าในช่วงนี้ ไม่มีทางเลือกเธอต้องใช้รถเข็นดันลูกชายมาที่โรงพยาบาล แต่ไม่คาดคิดว่าเพราะใช้เวลามากเกินไปในระหว่างทาง ท้ายที่สุดพวกเขาก็ไม่สามารถเจอย่าครั้งสุดท้ายได้ ผู้หญิงไม่สามารถทนได้แล้ว ไม่เคยคิดว่า แม่ที่ยิ้มและพูดกันไม่นานก็ได้ลาออกไป เด็กชายยังไม่เข้าใจความหมายของความตาย จึงในงานศพย่างของยาย บนใบหน้าเขาไม่แสดงอารมณ์เศร้าใดๆ เขาเฉพาะจดจำว่าในโลงมีของเล่นที่ชอบที่สุด พ่อพูดว่าถ้าติดตามจนจบก็จะได้รับ ในการเดินทางกับพ่อ แม่ส่งทางลาสุดท้ายให้ยาย หลังจากการจบพิธีศพ การเสียชีวิตของยายทำให้แม่ตกอยู่ในความเจ็บปวดที่ลึกลง และไม่สามารถหลุดพ้น ทารกในครรภ์ก็ตายเพราะความเศร้าโศกมากเกินไป ไม่นานก็ถึงเวลาเริ่มเรียนของลูกชาย แม่ตื่นตัวขึ้นเตรียมส่งเขาไปโรงเรียน แต่ผ่านไปหนึ่งช่วงปิดเทอมเด็กชายไม่อยากไปโรงเรียนเลย หวังว่าจะอยู่บ้านเล่นกับสุนัข เห็นเขายื่นมือพร้อมที่จะตีคน แม่ไม่มีทางเลือกจึงต้องกอดเขาเข้าไว้ในอก พ่อก็ได้มาถึงห้องนั่งเล่นหลังจากได้ยินเสียง เขากอดลูกชายอีกครั้งด้วยวิธีเดิม และเริ่มลอกเลียนพูดเหมือนสุนัข พยายามทำให้ลูกชายสงบลง แต่ไม่คาดคิดว่าเด็กชายจะขวางตัวออกไป ก่อนที่จะเตะสุนัขอย่างแรง สุนัขไม่รู้ว่าทำผิดอะไร โดดเดี่ยวคอยอยู่ที่พื้นและร้องไห้ แม่เห็นแล้วเสียใจจนทนไม่ได้ อารมณ์ที่สะสมมาหลายวันสุดท้ายก็ระเบิด ฉันจะไม่ให้เธอทำให้สุนัขตัวนี้เจ็บปวดอีกต่อไป ออกไป ออกไป นี่คือครั้งแรกที่เธอโมหลงใส่ลูกชายอย่างใหญ่ การเสียชีวิตของแม่ การตายเสียของทารกและลูกชายที่ไม่ฟังทำให้เธอหายใจไม่ออก แต่เจ็บปวดที่ใจของพ่อแม่ทั่วโลก เมื่อโกรธหายเธอก็เสียใจ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่ควรให้ทุกอารมณ์ ทั้งหมดเกิดขึ้นกับเด็กที่เป็นออทิสติก จึงพูดต่อหน้าลูกชาย ใส่พลาสเตอร์ให้สุนัข บอกลูกว่าสุนัขตอนนี้ระคายเคือง แม่ก็แสดงทำเป็นโทรออก เตรียมส่งโทมัสกลับ เด็กชายจึงเข้าใจความผิดพลาด มันขอให้สุนัขอยู่ด้วย จะรักมันอย่างดีในอนาคต แต่คำพูดกลับกลายเป็นจริง ตั้งแต่วันนั้นโทมัสก็เป็นโรคอย่างรุนแรง ไม่สนใจอาหารอร่อยแค่ไหนก็ไม่กิน นอนตะเกียงทั้งวันในสวนแล้วเศร้าเหงา ไม่ยอมเคลื่อนไหวเลยไม่ว่าใครจะกอด พวกเขาเห็นว่าสุนัขไม่สบาย จึงส่งมันไปโรงพยาบาลสัตว์ แต่แพทย์กล่าวว่าสถานการณ์สุนัขไม่ดี ไม่คิดว่าจะเป็นโรครุนแรงขนาดนี้ ในสายตาของพวกเขาโทมัสไม่ใช่แค่สุนัขแล้ว การช่วยชะลอชีวิตของลูกชาย และเป็นแสงสว่างของบ้านพวกเขา ไม่กล้าคิดถึงว่าหากสูญเสียมันแล้วบ้านนี้จะกลายเป็นอย่างไร หลังผ่าตัดหมาตกอยู่ในสภาวะหลับลึก หมอพูดว่าหากมันไม่ทนได้คืนนี้ อาจจะไม่ดีขึ้น เด็กชายลงจากโรงเรียนแล้วปลอบใจหมาอย่างอ่อนโยน บอกมันว่าถ้าเจ็บมากจะไปสวรรค์เหมือนกับย่า นั่นเป็นที่ดีแต่ฉันอยากมีเธออยู่กับฉัน เด็กๆแสดงความรักอย่างง่ายๆและจริงใจ แต่พ่อเห็นภาพนี้กลับกังวลมากขึ้น พวกเขากลัวโทมัสจะไป กลัวลูกจะกลับมาสู่สภาพเดิม บางทีความจริงใจของครอบครัวทำให้เทพเจ้ารู้สึก วันถัดมาเห็นโทมัสเท่านั้น กลับมาเข้าห้องอย่างแข็งแรง มันสะเทือนหายใจใหม่ และเขย่าหางมองเด็กเจ้าของ ก็เหมือนกำลังตอบว่าฉันต้องการอยู่กับเธอ ท้ายสุดของเรื่อง ครอบครัวทั้งหมดมาถึงสวนสาธารณะ ก็เมื่ออยู่กับโทมัส ผู้ชายก็สุดท้ายก็เปิดใจออก พูดออกมาหาแม่ว่าคำสารภาพที่รอคอยมานาน โทมัสพูดว่าเขาไม่เจ็บอีกแล้ว ฉันรู้ว่าดีแบบนี้ใช่ไหม และเขายังพูดว่าเขารักแม่เขา เขารักแน่นอนใช่ไหมที่รัก ใครก็รักแม่เขา แม่หลังฟังแล้วตาแดงทันที เธอไม่กล้าเชื่อก้าวขึ้นข้างหน้า ถามลูกชายว่าพูดอะไรไปก่อนหน้านี้ ใครคุณพูดอะไรไปก่อนหน้านี้ ใครรักแม่เขา น้ำแข็งได้ละลายความรักโบยๆมาถึง เธอรู้สึกจงใจกอดลูกชายอย่างแน่น ความเจ็บปวดที่ได้รับในหลายปี ก็ได้หายไปในขณะนี้ทั้งหมดแล้ว